จังหวัดนครศรีธรรมราช เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เสนอข่าวท้องถิ่นประจำวัน
สวัสดีครับคุณฟังครับต่อจากนี้ไปสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชเสนอข่าวท้องถิ่นประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีหัวข้อข่าวดังต่อไปนี้ครับจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกประชารัฐร่วมใจหมู่บ้านชุมชนมั่นคงปลอดภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนำคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคตรวจสอบร้านสังฆภัณฑ์สร้างความมั่นใจให้ประชาชนก่อนถึงเทศกาลเข้าพรรษาคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติแก้ไขปัญหาการครอบครองที่ดินเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจังหวัดนครศรีธรรมราชสนธิกำลังตำรวจทหารฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ประมงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นายร่วมทำการรื้อถอนโพงพางและเครื่องมือประมงผิดกฎหมายบริเวณอ่าวปากพนังศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านทักษิณจังหวัดยะลาร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุตามโครงการวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปีนี้ในโครงการคนสูงวัยในผู้สังคมจับมือจับใจ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชสนับสนุนพันธุ์พืชเพาะเลี้ยงแจกจ่ายแก่เกษตรกรสำนักงานสถิติจังหวัดนครศรีธรรมราชส่งคุณมาดีรวบรวมข้อมูลสัมมโนอุตสาหกรรมของผู้ประกอบการข่าวราคายางพาราข่าวพยากรณ์อากาศต่อไปรายละเอียดของข่าวครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกประชารัฐร่วมใจหมู่บ้านชุมชนมั่นคงปลอดภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี นายพิรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวในขณะเป็นประธานพิธีเปิดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปีนี้จัดงานภายใต้คำขวัญประชารัฐร่วมใจหมู่บ้านชุมชนมั่นคงปลอดภัยยาเสพติดที่ห้องประชุมโรงแรมทวิโลตัสจังหวัดนครศรีธรรมราชว่ายาเสพติดบ่อนทำลายความมั่นคงของเศรษฐกิจบ่อนทำลายเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติหากเหตุการณ์ยังเป็นเช่นนี้จะทำให้ประเทศชาติอ่อนแอถดถอยหากเยาวชนไม่หันมาตระหนักช่วยต่อต้านยาเสพติดให้หมดสิ้นไป
เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี ในวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ รัฐบาลได้กำหนดให้ตลอดเดือนมิถุนายน เป็นเดือนแห่งการต่อต้านยาเสพติด ภายใต้คำขวัญ ประชารัฐร่วมใจ หมู่บ้านชุมชนมั่นคง ปลอดภัยยาเสพติด เพื่อให้ทุกภาคส่วนร่วมทำความดี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อให้พระสกนิกรชาวไทยทั้งชาติ รวมใจเป็นหนึ่งเดียว ร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อพระสกนิกร และประเทศชาติไทยนานับประการ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกพื้นที่ของประเทศ จะต้องร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ตามกรอบและแนวทางที่กำหนด ตลอดจนเร่งรัดในการขับเคลื่อนงานด้านยาเสพติด ปฏิบัติการด้วยความเข้าใจ เข้มแข็ง เข้มข้นในทุกมาตรการอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อที่จะช่วยประสานผลักดัน และช่วยให้เจตนารมณ์ของพวกเราในการต่อต้านยาเสพติดบรรลุผลสำเร็จ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนำผู้เข้าร่วมงานกว่าพันคนที่พร้อมใจใส่เสื้อสีเหลืองร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ในวันต่อต้านยาเสพติดโลกศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีเพื่อรณรงค์สร้างความตระหนักเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนได้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์แสดงพลังต่อต้านยาเสพติดและสร้างความตระหนักร่วมกันของกลุ่มเยาวชนก่อนวัยเสี่ยงกลุ่มวัยเสี่ยงตามมาตรการป้องกันยาเสพติดภายในงานมีนิทรรศการ To be Number One ของหน่วยงานภาครัฐเอกชนสถานศึกษาการแสดงของนักเรียนนักศึกษามีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่หน่วยงานและบุคคลที่มีผลการดำเนินงานยาเสพติดดีเด่นด้านการป้องกันการปราบปรามบำบัดรักษาค้นหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดสุยุทธพิทักษ์มงคล สวทนครศรีธรรมราชสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้ารายงาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนำคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคตรวจสอบร้านสังฆภัณฑ์สร้างความมั่นใจให้ประชาชนก่อนถึงเทศกาลเข้าพรรษานายดนัยเจียมวิเศษสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนำคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดนครศรีธรรมราชตรวจการจำหน่ายสินค้าของร้านสังฆภัณฑ์ที่อยู่ใกล้ๆกับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชตรวจร้านค้า สามถึงสี่ ร้านและสุ่มตรวจสินค้าภายในร้านที่บรรจุไว้เป็นชุดๆเกี่ยวกับอายุสินค้าราคาสินค้ารายการสินค้าเป็นรายชิ้นและราคารวมโดยเจ้าของร้านยินดีให้ความร่วมมือบอกที่มาของสินค้าและราคาที่จำหน่ายคณะกรรมการตรวจสอบพบว่ามีการจำหน่ายสินค้าในราคาที่เหมาะสมสินค้ามีคุณภาพรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่าคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดจะออกตรวจสอบทุกเทศกาลและใกล้จะถึงเทศกาลเข้าพรรษาในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วเพื่อร้านค้าจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพทำให้ประชาชนมั่นใจว่าซื้อสินค้าไปแล้วใช้ได้จริงจากการตรวจสอบร้านค้าพบว่าปฏิบัติได้ถูกต้องขายสินค้าดีมีคุณภาพไม่หมดอายุและมีการปิดป้ายราคาสินค้า
ฝากเตือนให้กับร้านก็จะให้ทางร้านค้าเนี่ยติดสลากและกำหนดราคาให้มันถูกต้องตรงตามสินค้าที่อยู่ใน บรรจุภัณฑ์นะครับถ้าในบรรจุภัณฑ์มีกี่ชิ้นสินค้าต้องมีตามนั้น แล้วก็ราคาต้องมาตรฐาน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวเพิ่มเติมว่าในส่วนของผู้บริโภคขอให้ตรวจสินค้าก่อนซื้อว่าตรงกับรายการที่ระบุไว้ในบรรจุภัณฑ์นั้นหรือไม่หากกรณีไม่ได้รับความเป็นธรรมร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหรือที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดจะจะส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบและรายงานผลให้ทราบแต่ทางที่ดีควรซื้อสินค้าเป็นรายชิ้นและมาบรรจุด้วยตนเองจะทำให้ได้สินค้าดีมีคุณภาพตามความต้องการสุยุทธพิทักษ์มงคลสวทนครศรีธรรมราชสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้ารายงาน คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติแก้ไขปัญหาการครอบครองที่ดินเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและแผนยุทธศาสตร์กำจัดปัญหาพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเสนอเข้าสู่การพิจารณาของสภาต่อไปพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติแก้ไขปัญหาการครอบครองที่ดินเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือสปก.โดยสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้สปก.ส่วนกลางจะเป็นผู้กำหนดพื้นที่เป้าหมายว่าที่ดินผืนใดที่เป็นที่ดินสปก.แล้วมีการครอบครองอย่างไม่ถูกต้องและส่งไปยังสปก.จังหวัดให้ดำเนินการตามขั้นตอนจะปิดประกาศเรียกผู้ครอบครองที่ดินดังกล่าวมาพบภายใน สามสิบ วันหากครบกำหนดแล้วไม่มีใครมาชี้แจงรัฐจะนำที่ดินดังกล่าวไปจัดสรรต่อไปโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแผนยุทธศาสตร์ทศวรรษกำจัดพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอเนื่องจากผลสำรวจพบว่าประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเป็นพยาธิใบไม้ตับหากไม่มีการรักษาที่ถูกต้องในอนาคตจะกลายเป็นมะเร็งในท่อน้ำดีได้ปัจจุบันมีประชาชนที่เป็นโรคพยาธิใบไม้ตับถึง หก ล้านคนและทุกๆปีพบว่ามีผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีกว่า สองหมื่น คนกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดเป้าหมายพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นี้พร้อมตั้งเป้าหมายว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนไทยทุกหมู่บ้านจะต้องปลอดโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีโดยยุทธศาสตร์ดังกล่าวมี ห้า ยุทธศาสตร์ สิบเอ็ด มาตรการคือยุทธศาสตร์เชิงนโยบายเชิงป้องกันการคัดกรองและมาตรการดูแลรักษาสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนและวิจัยพัฒนาระบบฐานข้อมูลโดยแผนยุทธศาสตร์แบ่งออกเป็น สอง ขั้นคือขั้นที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยในปีนี้จะยังไม่มีการของงบประมาณแต่ใช้วิธีการปรับแผนการใช้งบประมาณที่มีอยู่เดิมของกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการไปก่อนส่วนช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เสนอของงบประมาณสนับสนุนเป็นปีๆไป จังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนที่กำลังตำรวจทหารฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ประมงกว่าร้อยนายร่วมกันรื้อถอนโพงพางและเครื่องมือประมงผิดกฎหมายบริเวณอ่าวปากพนังสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราชรายงานข่าวว่าเมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาที่หน่วยบริหารจัดการประมงทะเลปากพนังอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชมีการสนธิกำลังจากหน่วยต่างๆประกอบด้วยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดทหารจากมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด หน่วยเฉพาะกิจทหารเรือที่ สามสองหนึ่ง ขนอมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชประมงจังหวัดฝ่ายปกครองศูนย์บริการจัดการประมงทะเลภาคใต้ตอนล่างสงขลาตำรวจน้ำปากพนังตำรวจภูธรปากพนังและกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมหนึ่งร้อยห้าสิบนายร่วมกันรื้อถอนโพงพางเครื่องมือประมงผิดกฎหมายในร่องน้ำปากพนังร่องน้ำปากนครร่องน้ำปากพญาร่องน้ำปากพูนร่องน้ำบางควายและบริเวณอ่าวปากพนังแต่ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนโดยมีนายสุชาติเตชนราวงศ์ประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชอำนวยการรื้อถอนและปล่อยแถวชุดปฏิบัติการรื้อถอนเครื่องมือประมงผิดกฎหมายโดยจากการปฏิบัติการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนสามารถรื้อถอนเครื่องมือประมงผิดกฎหมายได้จำนวน สี่สิบสอง แถว สองร้อย ช่องการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีการต่อต้านจากกลุ่มประมงในพื้นที่ประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากมีประชาชนในพื้นที่อำเภอปากพนังเข้าเรียกร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนและเข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมมาที่หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในช่วงวันที่ แปด พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปีนี้กรณีที่ชาวประมงพื้นบ้านได้รับความเดือดร้อนจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นเขายึดลำคลองสาขาที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำปากพนังและปิดป้ายประกาศห้ามชาวประมงพื้นบ้านทำมาหากินในลำคลองสาธารณะและมีการทำประมงผิดกฎหมายมีการใช้เครื่องมือดักจับสัตว์น้ำซึ่งผิดพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด มาตรา หกสิบเจ็ด วงเล็บหนึ่ง ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าประชุมหารือกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวสรุปเป็นสองประเด็นคือกรณีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ให้อำเภอปากพนังรวบรวมรายชื่อผู้มีอิทธิพลส่งให้กับกรมนจังหวัดเพื่อดำเนินการตามนโยบายปราบปรามผู้มีอิทธิพลของรัฐบาลต่อไปและกรณีการทำประมงผิดกฎหมายในพื้นที่ให้ประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและมีกำหนดแผนการรื้อถอนเครื่องมือประมงผิดกฎหมายตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ ยี่สิบสี่ทับสองห้าห้าแปด ลงที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายและคำสั่งศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายที่ หกทับสองห้าห้าแปด ลงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปีที่ผ่านมาเรื่องแต่งตั้งคณะทำงานรื้อถอนเครื่องมือทำประมงผิดกฎหมายในเขตจังหวัดชายทะเลโดยประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีการกำหนดแผนปฏิบัติการรื้อถอนเครื่องมือประมงผิดกฎหมายในห้วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนมีการบูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและได้มีการหารือวางแผนกำหนดแนวทางเพื่อการปฏิบัติงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ตามที่กล่าวไปนี้ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านทักษิณจังหวัดยะลาร่วมกับสบต.ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุตามโครงการวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปีนี้ในโครงการคนสูงวัยในพหุสังคมจับมือจับใจศูนย์ประชาสัมพันธ์กองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงานข่าวว่าเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านทักษิณจังหวัดยะลากรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้จากโครงการวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนสูงวัยในผู้สังคมจับมือจับใจเพื่อเสริมสร้างความตระหนักให้สังคมเห็นคุณค่าของผู้สูงอายุส่งเสริมความกตัญญูต่อบุพการีผู้มีพระคุณโดยมีนายไพบูลย์ชัยเชื้อผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านทักษิณจังหวัดยะลาพร้อมเจ้าหน้าที่เดินทางลงพื้นที่เยี่ยมนางมีเนาะตะเยาะดือเราะที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสองทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีเพื่อเยี่ยมผู้สูงอายุตามเป้าหมายของโครงการนี้และจัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเป็นกำลังใจเนื่องจากนางมีเนาะมีอายุสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีโดยนายไพบูลย์ชัยเชื้อผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านทักษิณจังหวัดยะลากล่าวว่าการลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุสืบเนื่องจากโครงการวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปีนี้ชื่อว่าคนสูงวัยในผู้สังคมจับมือจับใจทางหน่วยงานได้กำหนดเป้าหมายลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมผู้สูงอายุในพื้นที่สี่จังหวัดได้แก่จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสและสตูลรวมห้าสิบคนสำหรับกรณีของนางมีเนาะถือเป็นบุคคลที่มีอายุมากที่สุดในพื้นที่สี่จังหวัดมีอายุมากสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีมีหลักฐานจากทางทะเบียนราษฎร์ของอำเภอยะหริ่งระบุว่าเกิดในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ทางหน่วยงานจึงได้มาเยี่ยมและดูในเรื่องความเป็นอยู่และมอบกิตติบัตรเงินช่วยเหลือและถุงยางชีพเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่นางมีเนาะผู้สูงวัยรายนี้ด้วย สำนักงานสถิติจังหวัดนครศรีธรรมราชส่งคุณมาดีรวบรวมข้อมูลสำมะโนอุตสาหกรรมของผู้ประกอบการนายสมจิตรัตนพันธ์สถิติจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคมปีนี้สำนักงานสถิติแห่งชาติจะทำโครงการสำมะโนอุตสาหกรรมส่งเจ้าหน้าที่ในชื่อคุณมาดีสวมใส่เสื้อสีแดงเลือดหมูลงพื้นที่เก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานสถานประกอบการทั่วประเทศเกี่ยวกับสถานที่ตั้งรูปแบบการจัดตั้งการร่วมลงทุนหรือถือหุ้นจากต่างประเทศจำนวนคนทำงานจำนวนลูกจ้างขอความร่วมมือเจ้าของสถานประกอบการที่ประกอบธุรกิจทางการค้าและธุรกิจทางการบริการการผลิตการก่อสร้างการขนส่งสถานที่เก็บสินค้าข้อมูลข่าวสารการสื่อสารและโรงพยาบาลเอกชนที่มีอำนาจในการตัดสินใจสละเวลาให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนแก่เจ้าหน้าที่โดยสามารถตรวจสอบบัตรประจำตัวของเจ้าหน้าที่เพื่อยืนยันว่ามาจากสำนักงานสถิติแห่งชาติได้และขอยืนยันว่าข้อมูลของสถานประกอบการทุกด้านจะถูกเก็บเป็นความลับไม่เปิดเผยสำนักงานสถิติแห่งชาติจะนำข้อมูลไปประมวลผลและเสนอผลในภาพรวมทั่วประเทศเพื่อใช้เป็นข้อมูลให้ภาครัฐและเอกชน ใช้ในการวางแผนพัฒนาอุตสาหกรรมโดยไม่เกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีแต่อย่างใดสถิติจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวเพิ่มเติมว่าจากข้อมูลเดิมจังหวัดนครศรีธรรมราชมีสถานประกอบการขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กที่อยู่ในข่ายการสำรวจกว่า ห้าหมื่น แห่งในปีนี้จะทำงานสองลักษณะคือจะนับสถานประกอบการที่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลทุกเทศบาลในจังหวัดนครศรีธรรมราชและในเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมจะสอบถามรายละเอียดแบบแจงนับการดำเนินการและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเก็บรวบรวมข้อมูลสถานประกอบการที่อยู่นอกเขตเทศบาลอีกรอบหนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชสนับสนุนพืชเพาะเลี้ยงแจกจ่ายแก่เกษตรกรนายนาวินนำรักผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าตนเองนำคณะเจ้าหน้าที่ของศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าร่วมกิจกรรมงานวันถ่ายทอดความรู้ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรการผลิตส้มโอทับทิมสยามให้มีคุณภาพของนายวิรัตสุขแสงที่หมู่ สิบห้า ตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาในงานมีกิจกรรมการถ่ายทอดความรู้การผลิตส้มโอจำนวน ห้า สถานีการปลูกส้มโอการจัดการดินปุ๋ยการพัฒนาคุณภาพการผลิตโรคแมลงและการป้องกันการเก็บเกี่ยวโดยมีหน่วยงานภาครัฐในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมจัดนิทรรศการให้บริการต่างๆแก่เกษตรกรโดยทางศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดนิทรรศการเรื่องกล้วยหอมทองจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพร้อมสนับสนุนพันธุ์พืชต้นแบบได้แก่กล้วยหอมทอง สามร้อย ต้นต้นปูเล่ สองร้อย ต้นและมะเขือ สองร้อย ต้นรวมทั้งหมด เจ็ดร้อย ต้นแก่เกษตรกรผู้มาลงทะเบียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายมีเกษตรกรเข้าร่วมงานกลุ่มเป้าหมายจำนวน สามร้อยสิบ คนและเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาโดยมีนายสมปองอินทองอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานและเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชนำเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่อำเภอนาบอนประจำเดือนมิถุนายนที่โรงเรียนบ้านสายยุงปากหมู่ที่ห้าตำบลทุ่งสงอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชมีนายกฤษณะณสงขลาในอำเภอนาบอนเป็นประธานเปิดงานโดยทางศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชได้สนับสนุนพันธุ์พืชพันธุ์ดีแก่เกษตรกรผู้มาร่วมงานได้แก่กล้วยหอมทองต้นพริกปูเล่และมะเขือรวม สามร้อยห้าสิบ ต้นแก่เกษตรกรผู้มาร่วมงาน เจ็ดสิบสี่ ราย ตลาดกลางยางพารานครศรีธรรมราชมียางกว่า เจ็ดหมื่น กิโลกรัมเข้าประมูลราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นตลาดกลางยางพารานครศรีธรรมราชแจ้งการซื้อขายยางแผ่นดิบยางแผ่นรมควันโดยวิธีการประมูลประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีราคาดังต่อไปนี้ครับยางแผ่นดิบความชื้น หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ ห้าสิบสี่บาทสามสิบเก้า สตางค์ปรับลดลง ยี่สิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัมยางแผ่นดิบความชื้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ ห้าสิบสี่ บาทปรับลดลง สิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัมยางท้องถิ่นกิโลกรัมละ ห้าสิบบาทสี่สิบ สตางค์ปรับเพิ่มขึ้น เก้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมยางแผ่นรมควันที่ หนึ่งถึงสาม กิโลกรัมละ ห้าสิบห้าบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ปรับเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นสี่กิโลกรัมละ ห้าสิบสี่บาทเก้าสิบเก้าสตางค์ปรับเพิ่มขึ้นแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมยางแผ่นรมควันชั้นห้ากิโลกรัมละ ห้าสิบสามบาทหกสิบห้าสตางค์ปรับเพิ่มขึ้นห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมยางฟองกิโลกรัมละ ห้าสิบสามบาทหกสิบห้าสตางค์ปรับเพิ่มขึ้นห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมและยางคัตติ้งกิโลกรัมละ สี่สิบห้าบาทสิบสามสตางค์ปรับเพิ่มขึ้นสามสิบหกสตางค์ต่อกิโลกรัมสถานการณ์ราคายางประจำวันมีปริมาณยางเข้าตลาดกลางยางพารานครศรีธรรมราช เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลกรัมราคาน้ำยางสดกิโลกรัมละ สี่สิบเก้า บาทปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมราคายางตลาดล่วงหน้าตลาดสิงคโปร์ราคาเสนอซื้ออยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัมราคาเสนอขายอยู่ที่ หกสิบสามบาทสามสิบสี่สตางค์ต่อกิโลกรัมตลาดเซี่ยงไฮ้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบแปดบาทเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัมปรับตัวเพิ่มขึ้น หกสิบสี่สตางค์ต่อกิโลกรัมตลาดโตเกียวราคาอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทแปดสิบเอ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัมปรับตัวเพิ่มขึ้น หกสิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัมพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งลักษณะอากาศทั่วไปว่าพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าทุกๆภาคของประเทศไทยยังคงมีฝนตกร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกได้ในระยะนี้อันหนึ่งยอมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางคาดว่าจะขึ้นเข้ามาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนกลางและจะเริ่มมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรจบการเสนอข่าวท้องถิ่นประจำวันสุยุทธพิทักษ์มงคลบรรณาธิการข่าวและอ่านครับ